หุ้นอีกตัวที่อยากจะมาคุยวันนี้ฮะคือตัว SISB ฮะงบไตรมาส 3 น่าจะออกมาดี SISB เนี่ยผมทำ กลยุทธ์ ของไตรมาส 4 แล้วก็มันก็จะมีหุ้น top pick ใช่ไหมฮะที่ผมชอบ 10 ตัวอะไรเงี้ยฮะก็พยายามจะเลือกกระจายกระจายไปในหลาย sector แล้วก็ SISB เนี่ยเป็นหุ้นที่อยู่ใน top pick ผมแทบจะตลอดเวลาอาจจะออกไปบางช่วงบางช่วงกลับเข้ามานะ ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบธุรกิจของ SISB มากนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจการศึกษา เพราะฉะนั้นคนเนี่ยยังไงก็ invest กับการศึกษา แล้วก็เวลา พ่อแม่เนี่ยรุ่นเราเราอาจจะรู้สึกว่าเราได้รับการศึกษาได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพอเราโตขึ้นเราพอจะมีตังค์ support ลูกได้เนี่ยเราก็อยากให้ลูกได้การศึกษาที่ดีกว่าเรานะฮะแล้วก็ SISB เนี่ยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คนจะออกจากระบบ โรงเรียนรัฐหรือเข้ามาสู่โรงเรียนเอกชนนะฮะเพราะว่าค่าเทอมก็อาจจะแบบไม่ได้แพงขนาดนั้น แล้วก็เป็นหลักสูตรอินเตอร์อะไรเงี้ยฮะก็ พ่อแม่คงอยากจะให้ลูกเข้ามาตรงนี้แล้วก็คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นโปรแกรมที่อาจจะดูคุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น story แบบนี้ผมว่า long term มันไปได้ แล้วพอลูกเข้ามาอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ให้จนจบเรียนนะพ่อแม่ลดเที่ยวได้ลดกินได้แต่คงไม่อยากจะลดการศึกษาของลูกนะครับเพราะฉะนั้น top line เนี่ยผมว่ามันตัวนี้มันไปได้อยู่แล้วแต่ราคาหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยมันจะผันผวนบ้างตาม ตัวค่าใช้จ่ายฮะคือรายได้เนี่ยมันโตขึ้นแน่ๆแต่ว่าบางไตรมาสเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งเงินลงทุนทั้งทำนู่นทำนี่ฮะที่โผล่เข้ามาแล้วทำให้ bottom line เนี่ยมันอาจจะสวิงไม่ได้ตาม top line ขนาดนั้นนะฮะก็เลย หุ้นมันก็เลยจะผันผวนไปบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราต้องจับตาดูโดยเฉพาะนักลงทุนระยะสั้นๆเนี่ยก็ต้องดูงบนะฮะว่างบไตรมาสนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรแปลกๆโผล่มาหรือเปล่า top line มันยังโตได้หรือเปล่าเงี้ยฮะก็เลยอยากจะอัปเดตตัวนี้ให้บ่อยมากกว่าตัวอื่นนิดหนึ่งนะเพราะเป็นหุ้น top pick ของเรา ตัว อาทิตย์ที่แล้วฮะพี่นุชไปเจอบริษัทมาแล้วก็มา ถามบริษัทนะว่าตัว top line เป็นยังไง กำไรเป็นยังไงเขาคงไม่บอกกำไรหรอกครับแต่ว่าbusiness มันเป็นยังไงนะฮะแล้วกลับมาทำตัวประมาณการนะฮะก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้ฟัง ตัวจำนวนนักเรียนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตามเป้านะถ้าทุกท่านจำกันได้ปีแล้วเนี่ยมัน 4,000 บาท ปีนี้เขาตั้งเป้า 4,600 นะฮะแต่ตอนนี้จำนวนนักเรียนเนี่ยได้ 4,500 แล้ว ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างใกล้กับเป้าที่เขาตั้งไว้แล้วนะฮะแล้วก็ไตรมาส 3เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งไตรมาสที่เห็นนักเรียนเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะเพราะไตรมาส 3เป็นไตรมาสเปิดเทอมด้วยนะฮะก็ปกติไตรมาส 3เนี่ยนักเรียนเข้ามาใหม่เนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็นอกจาก 4,600 เป้าปีนี้แล้วเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีแผนที่จะเปิด เพิ่มจำนวน นักเรียนให้มันยิ่งมากขึ้นไปอีกนะต้องขยาย capacity รองรับจำนวนนักเรียนที่คาดว่าจะเข้ามาใหม่อีกนะฮะเขาตั้งเป้าจะเพิ่มจำนวน capacity อีก 1,800 ในช่วงปี 2425 นะฮะ แล้วก็สาขาที่เพิ่งเปิดไปในช่วงที่ผ่านมาอย่างสาขาที่ระยองอย่างเงี้ย จำนวนนักเรียนก็ยังไม่ได้เต็ม 100% นะเพราะฉะนั้นก็จะมี room ในการที่ระยะสั้นเนี่ย ยังสามารถรับนักเรียนใหม่ได้เพิ่มอีกนะฮะในขณะที่ระยะยาวเนี่ยไอ ตัว capacity ที่สร้างใหม่เนี่ยก็จะรองรับนักเรียนในระยะยาวเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ปีนี้นักเรียนเยอะแล้วปีหน้ามันก็จะได้แค่นี้นะฮะมองไปข้างหน้าไกลๆเนี่ยโอกาสที่นักเรียนจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยังมีเยอะอยู่นะฮะ แล้วก็เขาจะมีการเปิดด้วยความที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วว่า SISB เนี่ยตัวโปรแกรมของเขาเนี่ยก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์ใน รายในค่าเทอมที่มันไม่ได้แพงมากเมื่อเทียบกับโรงเรียนอินเตอร์แบบ top end อื่นๆนะฮะก็ดูอันเนี้ยดูเป็นโปรแกรมที่คุ้มค่า อย่างไรก็ตามมันก็จะมีบางลูกค้า ยังมีพ่อแม่บางกลุ่มที่อยากให้ลูกไปเรียนอินเตอร์นี่แหละ แต่บางทีก็คิดว่าอุ๊ยอินเตอร์ จ่ายค่าเทอมระดับแบบ 500,000 ต่อปีอย่างเงี้ยเราอาจจะจ่ายไม่ไหวมาก เพราะฉะนั้นSISB ก็เล็งเห็นว่าเอ้ยยังมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะอยากให้ลูกเรียนอินเตอร์นี่แหละ แต่ว่า ตัว ค่าใช้จ่ายค่าเทอมหลักแบบปีละ 500,000 เนี่ยอาจจะจ่ายไม่ไหว เพราะฉะนั้นลองเราสามารถทำยังไงได้ไหมให้ การศึกษาเนี่ยยังเต็มที่เหมือนเดิมให้โปรแกรมที่มันยังครบถ้วนเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราอาจจะลด Facility อย่างอื่นลงมาเพื่อให้เราสามารถคิดค่าเทอมได้ถูกลงเยอะนะครับเพื่อจะ tap ลูกค้ากลุ่มนี้นะฮะก็เลยเปิดไอเดียเป็นโครงการเป็น halving ขึ้นมานะฮะเป็นโรงเรียนนานาชาติที่มีค่าธรรมเนียมการเรียนการสอนเนี่ยที่สูงกว่า ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ อาจจะเหมาะกับ พ่อแม่ที่ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนที่เป็นbilingual นะคือแบบสองภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือพวก English โปรแกรมอย่างเงี้ยให้ย้ายมาโรงเรียนมาเรียนอินเตอร์ที่เป็นอินเตอร์จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะ tap market share ส่วนนี้ได้นะฮะ แล้วก็นอกจากเรื่องโครงการ halving แล้วเนี่ยก็อาจจะมีตั้งใจจะเปิดโรงเรียนที่พัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับ นักเรียนภายนอกในอนาคตด้วยนะฮะเช่นแบบ คนเข้ามาเรียนโรงเรียนอินเตอร์อาจจะเป็นแบบ อาจจะยังใหม่อยู่ แล้วก็เป็นคนไทยนี่แหละ หรือเป็นคนจีนที่แบบว่าปกติอยู่บ้านคุยกับพ่อแม่เนี่ยคุยเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ทาง SISB ก็มีแผนที่จะแบบเปิดตัวสอนโรงเรียนภาษาอังกฤษตรงนี้เพิ่มเติมให้นี้ด้วยนะก็จะเป็นอีกหนึ่งรายได้ให้กับตัวโรงเรียนนะฮะ ในแง่งบ 3Q เนี่ยเราทำงบ 3Q อยู่ที่ 228 นะฮะซึ่งก็น่าจะโตได้ค่อนข้างดีนะโตได้ 77% year on year แล้วก็ 90% Q on Q นะก็แน่นอนอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ มันจะเป็นเรื่องการศึกษาใหม่ด้วยเทอมการศึกษาใหม่ที่เปิดในเดือนสิงหา แล้วก็พอเปิดเทอมใหม่อย่างเงี้ย ตัวค่าใช้จ่ายค่าเทอมเงี้ยก็จะมีปรับเพิ่มขึ้นระหว่างปีด้วยนะครับ จำนวนนักเรียนเนี่ยคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีก 200 กว่าคนนะฮะทำให้นักเรียนทั้งหมดเนี่ยอยู่ 4,500 ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ ซึ่งก็จะใกล้ๆกับตัว 4,600 เป้าทั้งปีแล้วไตรมาส 4 ก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็อาจจะทำให้ น่าจะได้เกินเป้านะ 4,600 เป้าเนี่ยไม่น่าพลาดนะฮะ ก็ถ้ามองไปข้างหน้านอกจาก กำไรไตรมาส 3 ไตรมาส 4 แล้วเนี่ยตัวกำไรปี 2425 เนี่ยก็น่าจะโตต่อเนื่องด้วยเพราะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเขามีแผน ที่จะทั้งขยายตัว จำนวนที่นั่งเพิ่มนะฮะแล้วก็รวมถึง capacity ของระยองเนี่ยก็ยังไม่เต็มกรุงเทพ 78 ก็ยังมี room ที่จะรับ นักเรียนเพิ่มขึ้นได้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นกำไรปีหน้าปีต่อไปเนี่ยเราคิดว่าก็น่าจะยังต่อเนื่องได้เพิ่มนอกจากจำนวนนักเรียนแล้วเนี่ยค่าเล่าเรียนเนี่ยปกติมันก็เพิ่มทุกปีแล้วเรามองไปข้างหน้าเราคิดว่าน่าจะเพิ่มได้ปีละ 7% นะฮะก็น่าจะเห็นรายได้เนี่ยเพิ่มได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะฮะกำไรปีหน้าเนี่ยปีนี้เราคาด908ล้านนะฮะปีหน้าน่าจะขึ้นไปเป็น 1,100 นะฮะแล้วก็ขึ้นเป็น 1,400 ในปี26นะฮะในแง่คำแนะนำเราคงยังแนะนำซื้อฮะแล้วก็ target price ยังคาดอยู่ที่50บาทฮะราคาตอนนี้ผมว่ายังค่อนข้างต่ำนะฮะก็หุ้นมันก็จะเหวี่ยงตามเนี่ยนะครับผลประกอบการถ้าไตรมาส 3 ออกมาดีเนี่ยผมว่าหุ้นมันก็จะ rebound ระยะสั้นได้ผมว่าราคาตรงเนี้ยอาจจะเหมาะกับทั้งคนที่เทรดระยะสั้นแล้วก็คนที่เทรดระยะยาวนะฮะ อ่ะวันนี้ก็ ของ part ของผมก็น่าจะประมาณนี้ฮะ เมื่อวานหายไป1วันฮะวันนี้กลับมาแล้วครับพี่วัดสวัสดีครับ
จะขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านช่วยโหวตนะครับสำหรับงาน IAA Best Analyst Award ปี 2024 นะครับก็ฝากโหวตทั้งทีมนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมของบล.ทิสโก้เราด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 20 ตุลาคม ปี 2567 นะครับยังไงก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับให้กำลังใจเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะโหวตนะครับก็ Scan QR ตรงนี้ได้เลยนะครับ